สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ออกมานาพี่น้อง หลังจากฝนตกไอ้หนักนะครับ ฝนตกหนัก น้ำไหลเซาะ คูมันขาดเบิดพี่น้อง มันกำลังเกิดอย่างดี โอ้ยนี่ น้ำเซาะพัดลำมันออกมาเบิดพุ้นน่ะ คูมัน คูมันขาดเบิดมุ่นเบิดพี่น้อง น้ำไหลโนนลงมาพุ้นน่ะ น้ำไหลโนนมาพังเบิด มันก็กำลังกำลังเกิดกำลังป่งพี่น้องเนี่ย กำลังเป็นตานี่ โอ้ยกำลังป่งพอดี เบิ่งคูมันใหญ่ๆนี่น้ำเซาะไปเบิดเลยพี่น้องเบิ่งแหน่เหลือส่ำนี้แล้วคูมันร่องมันเบิ่งแหน่เหลือส่ำนี้พี่น้องสิได้นำเก็บเอาอั่นลูกมันนี่น่ะลำมันนี่พี่น้องเนี่ยมันจมอยู่ในน้ำจมในดินนี่มันกำลังเกิดกำลังป่งรากพอดีพอดีน้ำเซาะมุ่นออกมาเบิดสิได้ไปหาเสียบใหม่เด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้แหมแต่เสียดายมันก็มันกำลังป่งนี่ได้นำเก็บโอ้ยจั่งว่าคือเฮ็ดยากเฮ็ดแค้นแท้ซั้นเดะเบิ่งมันกำลังเกิดพอดีนี่เกิดแล้วน้ำเซาะฝนตกแรงคักสองคืนพี่น้องฝนซัดมาสองคืนสองคืนนี่เด้เหน็บเหน็บนี่แม่งนี่เด้สิได้เหน็บลงใหม่ล่ะพี่น้องนี่หม้องหม้องคูมันยังเนาะ <laughs> ยังส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนี่ยนี่แหละยังส่ำใดก็เอาส่ำนั้นสองร่องนี่ก็ขาดเบิดคือบ่เอาเสียบเก็บขึ้นเสียบบัดนี้หม้องมันพังคานี่อยู่พี่น้องเสียบใหม่โอ้ยสองร่องหาเสียบใหม่ <coughs> บักจกก็บ่ได้เอาขึ้นถือขึ้นมานำร่องมันขาดคูมันขาดถิ้มเบิดแล้วเหน็บไว้นำหมู่นี้ล่ะสิเกิดอยู่ดอกติโอ้ยคือสิเกิดอยู่ดอก มันปรุงหมดแล้ว ฝนก็แฮงคักพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันได้ปลูกกันถามหาแต่ฝนบัดตกมาแล้วบัด โอ้ยพัด อันนี้ไปเบิดเอาโลด ชาวไร่ชาวนาจั่งซี้ล่ะเนาะ อืม พังเบิดพี่น้อง <coughs> มึงเนี่ย เบิ่ง คูมันใหญ่ๆนี่ เหลือครึ่งหนึ่งพู้น เหลือส่ำนี้ล่ะร่องมันคูมัน โอ้ยมันสิไปกัน ต้องเอาบักต้องเอาบักจกมาก้นก้นขึ้นมื้อนี้ก้นใส่ เนาะ บักจกอยู่ไส สิบ่ได้ขี่รถไปเอาบักจกมาก้นขึ้นนี่ หม้องใดมันว่างก็เอาดูกเสียบใส่ตั่ว เออเราก็เก็บขึ้นมาแหน่แล้วก็สิเก็บสองหม้องนี้ ซั้นก็เอาตัดตัดลำใหม่มาใส่เลย เอาบักจกมาก้นแล้วจั่งสิได้นี่ มึงแหน่ พี่น้องเอ้ยมันขาดเบิดอันมันไหลถิ้มเบิดดูกมันไปนำน้ำ ตกไร่นาพู้นล่ะมันก็ป่งรากแล้วเนี่ยป่งรากแล้วบัดไอ้ น้ำทั่ง พัด สิได้ไปเอาบักจกกันล่ะจั่งสิเฮ็ดได้ เนี่ย นี่มันขาดอีกแล้วบักจกก้นขึ้นก้นขึ้น ดูกมันอยู่ไสแหน่ล่ะดูกมันก็ได้ สองร่องนี่เห็นบ่ เบิ่ง มันเซาะเหลือแต่อันแป้น ร่องใหญ่ๆพี่น้อง นี่ แต่กี้ร่องใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะเดะ มีน้ำทั่งลงมา หม้องอื่นบ่เป็นหยังบ่แม่นเป็นแต่หม้องร่องขวางกับสองร่องนี่ติ สิได้ไปเอาบักจกตั่วคัน ก็เก็บก็เสียบขึ้นมานำอยู่เดะล่ะมันต้องเอาบักจกมาก่นใส่ สิไปเอาบักจกก่อน โอ้ยพี่น้อง เกิดให้บ่นี่ เคลียร์เคลียร์มึงก่อน ปลงให้บ่ เกิดอยู่ดอกมันอยู่เลิก เอามีดมาตัดเอาอันไม้เสียบก็ได้คันหามันหาบ่เห็น พู้นลำลำลำเก่าอยู่พู้นก็มี พี่น้อง แปลนเดือดเลยนี่ร่องมันนี่ น้ำเซาะ ลาบไปเบิดพี่น้อง ตรงเนี้ย คู่นี้ก็ไปเบิดเลย หมองนี้มันก็อันนั้นคือเก่าละ ดึงขึ้นรถนี่ไปเอาเอาไปสามหมองทั้งทึ่ง เพราะว่ามันนั่น มันน้ำเซาะมันบ่ได้คือเก่าละ หน้าฝนน้ำไทนี่นี่ถอดเอานี่เลยนี่ ดึงเอาซุมนี้รถนี่ จังใดมันก็หึมคือเก่ามันเน่าคือเก่านี่นี่ แถวนี่ ไปปลูกพุ่นไปเอาบักยกกัน บักยกก็มีด เบิ่งพังเบิดพี่น้อง ร่องมันคูมัน ยกไปงามๆ น้ำขาดโศกลงไปเบิดอรด ทางลงมาพี่น้องไหลโน่นลงมาแต่พุ่น ขาดพังลงนี่ไหม เนี่ย มันจะอัดโศก นี่ก็สิได้ ช่วงนี้ก็สิถอนถอนถอนเอารถเนาะเพราะมันบ่ได้ผลดอกนี่ ว่าสิบ่ยกมาดอกแถวนี้ เดินนี่ แก้ไขแต่ลองนั้น ชาวไร่วิถีชาวไร่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันได้เกิดแล้วมันก็ฝนอัน มาแห้งโพด ทางลงเบิด มาเลาะเบิ่งมันพี่น้องมันถือน้ำเซาะ คู่มันขาดเบิดนะครับคลิปนี้ก็ได้เอา ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็วิถีชาวไร่ จังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ มันปลูกไหม น้ำเซาะครับ เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้อาแสนกาลาพี่ละน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ